สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอม ฟอร์ดปทุมอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เหมือนที่แอมบอกลูกค้าทุกๆท่านว่าให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งภายในช่องไว้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แอมจะเอารถสวยๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เลยนะคะ มาในรถยนต์ของ Ford นะคะ เป็นในรุ่น Everest สีบรอนซ์เงินนะคะ มาในชุดแต่งที่เรียกว่าออปชั่นเต็มมากๆนะคะ ชุดแต่ง Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็อัปเกรดไฟหน้าใหม่ให้ลูกค้าทั้งหมดด้วยนะคะสำหรับ Everest คันนี้นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกหลายรุ่น แล้วก็หลายสีด้วย เช่นกันนะคะสำหรับแต่งทั้งหมดที่แอมแต่งให้ลูกค้านี้นะคะ ลูกค้าเลือกชุดแต่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงช่องทางของการจองนะคะ ลูกค้าสามารถจองผ่านช่องของออนไลน์นะคะ แล้วก็เช็ค สิทธิพิเศษอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้จองผ่านช่องทางของ YouTube นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งที่แอมใส่ให้ลูกค้าท่านนี้ ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหน้ากันชนนะคะ ที่แอมอัปเกรดใหม่ให้หมดนะคะ เปลี่ยนจากชุดเดิมๆของเขาทั้งหมดนะคะ ใส่เป็นชุดหน้า Raptor นั่นเองนะคะทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้า F O R D อันนี้แอมใส่เป็นสีดำเงาให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวชุด กันชนที่ตัวครอบกระจังหน้าอันนี้แอมก็ใส่เป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้รับกับตัวชุดหน้า Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวชายกันชนด้านใต้นะคะ sub tank ตัวนี้ แอมใส่ เป็นสีดำเงาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวด้านใต้ที่กันหินกันอะไรนี่แอมก็ใส่เป็นสีดำเงาให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะสำหรับสติกเกอร์ฝากระโปรงอันนี้ติดมาคู่ตัวของโรงงานเขาอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้แต่งเติมอะไรเพิ่มนะคะ อัปเกรดแค่ไฟหน้านะคะที่เปลี่ยนเป็นครีบฉลามสามครีบนะคะ แล้วก็รวมถึง ไฟ running daytime นะคะ อันนี้ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ วงแหวนนะคะ อันนี้เราใส่เป็นสีน้ำเงินให้ลูกค้านะคะ Blue Eye เนาะที่เราใส่เพิ่มให้ หรือลูกค้าจะใช้เป็นสีแดงนะคะ Red Devil ก็ได้นะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะว่าจะเอา ดวงตาสีอะไรนะคะสำหรับ อัปเกรดชุดแต่งทั้งหมดนะคะที่เราใส่ให้อันนี้ลูกค้าเลือกขึ้นมาเองนะว่าอยากได้หน้า Raptor นะคะ เราจัดตามใจให้ลูกค้าทั้งหมดเนาะแล้วก็รวมถึงนะคะตัวแม็กยาง อันนี้เราใช้เป็นยาง บี เอฟ นะคะ บี เอฟ Goodrich ซีรีส์ยางของเขาที่ใส่มานะคะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวแม็กอันนี้เราใช้เป็นแม็กของ Fuel นะคะ เป็นแม็กลายก้านนะคะที่ใส่เป็นสีชาชานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้รถดูสวยให้เข้ากับ ยางนั่นเองนะคะ ใช้ยางขอบ ยี่สิบ ให้นะคะอ่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่แอมอัปเกรดให้นะคะ เปลี่ยนจากไฟเลี้ยวปกตินะคะ เป็นไฟเลี้ยวรมดำอันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะวิ่งเป็นสายๆนะคะ เข้ากับตัว ชุดไฟหน้ามัสแตงนั่นเองนะคะ ในโซนของด้านข้างนะคะ ชุดสีทั้งหมดที่มาคู่ตัวโรงงานของเขาจะเป็นสีดำเงานะคะสำหรับ Everest Sport เนาะอันนี้เราเปลี่ยนให้หมดนะคะ เป็นสีดำด้านเพื่อให้รับกับตัวชุดกันชนหน้าที่เป็น Raptor นั่นเองนะคะ เซราฟิล์มนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์หนาบางได้นะคะ ว่าจะเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนาะ อันนี้แอมใช้เป็นฟิล์มเซรามิกหน้า สี่สิบ หลัง หกสิบ นะคะ เพื่อให้รถดูสวย แล้วก็ไม่มืดจนเกินไปนั่นเองนะคะ กันสาดอันนี้ลูกค้าอยากได้นะคะอาใส่ให้ทั้งหมดเนาะรวมถึงตัว ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มให้ด้วยเนาะะเดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะ ที่เราอัปเกรดให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ไฟท้ายนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนยกโครมนะคะ เราใส่เป็นไฟท้าย ให้ทั้งหมดนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งเป็นสายนะคะ แล้วก็ตัวคาดท้าย อันนี้ถ้า ไฟถอยนะคะ จะเป็นแสงสี แดง จอด ปกติจะเป็นแสงสีขาวนะคะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกท้ายตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นไฟ ทับทิมให้ นะคะ สวยงามมากเนาะ นะคะสำหรับฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะของ Everest Sport นะคะให้มาแล้วนะคะ เปิดได้สี่ตำแหน่งนะคะ ลูกค้าจะเปิดจากด้านหน้า จะเปิดจากกุญแจรีโมท จะเปิดจากเตะเปิดนะคะ หรือว่าจะเปิดจากตัวที่อยู่คอนโซลด้านหน้า อันนี้เรา ทาง Ford เขาใส่มาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้มือเปิดด้านหลัง เดี๋ยวเราพาไปชมฟังก์ชันภายในอีกสักนิดนึงนะคะว่า ในโซนของภายในมีอะไรที่พิเศษพิเศษขึ้นมาบ้างนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวแอมจะเริ่มมาจากตัวชุดอ ขอบประตูนะคะของรุ่น Everest นะคะ จะเป็น เหมือนลายละเหมือนคล้ายๆกับลาย Kevlar นะคะ ที่มาคู่กับตัว ที่ใส่เสริมเพิ่มให้ตรงตรงตัวเปิดปิดนะคะ ที่ใส่เพิ่มให้จะออกสี น้ำเงินเงาเงานะคะ อันนี้สวยงามมาก แล้วก็ตัวด้ายนะคะ ด้ายของ Everest Sport อันนี้ใส่เป็นด้ายสีน้ำเงินนะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินเป็นเบาะเป็นหนังทั้งหมดนะคะ ที่เรียกว่า ใส่หุ้มกับตัวชุดคอนโซลด้วย แล้วก็ชุดของพวงมาลัยด้วยนะคะ เป็นสีน้ำเงินด้วยทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังให้เกียร์ออโต้สิบ speed นะคะ ให้เกียร์สปอร์ตเข้ามาด้วยนะคะ มีระบบการลื่นไถลเข้ามาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาเหมาะกับคุณผู้หญิงนะคะที่ ตัวเล็กๆนะคะ สามารถ control พวงมาลัยได้เป็นอย่างดีนะคะ มีระบบ ควบคุมความเร็วเพิ่มมาให้แล้วนะคะ มี cruise control ขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็ ปรับลดเสียงที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยได้เลยนะคะอ่ะ ไฟหน้าออโต้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้านะคะ ค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับรถยนต์ เอส ยู วี นะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของรถครอบครัวนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายรุ่นหลายสีเช่นกันนะคะ อยากได้รุ่นไหนอยากได้สีไหนนะคะ ลูกค้าทักไลน์เข้ามาหาได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกลูกค้าว่าจองผ่านช่องทางของออนไลน์นะคะ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆนะคะ แล้วก็รวมถึง บริการด้านการส่งมอบรถด้วยนะคะ เรามีบริการส่งมอบรถให้ลูกค้าทุกพื้นที่ รวมถึงบริการด้านการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์รับเซ็นเอกสารถึงบ้านลูกค้าในทุกๆพื้นที่เลยเช่นกันนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับช่องทางของแอมฟอร์ดปทุมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปรีวิวใหม่ๆที่แอมเอาลงภายในช่องนะคะ สวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าแอมจะเอารถ รุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ